หมาเฝ้าเนื้อครับหมาเฝ้าเนื้อ <laughs> ไปดูใกล้ๆกัน นี่แหละหมาเฝ้าเนื้อครับ พอมันสุกเสร็จก็ หมาก็ขับไปแดกนะฮะ ว่าไงชื่ออะไรอ่ะเราอ่ะชื่ออะไร เฝ้าด้วยนะเฝ้าด้วยพอสุกเสร็จแล้วก็กินได้เลย <laughs> รอมันสุกใช่ไหมสุกเสร็จแล้วขับไปแดกเลยนะ กระกระท่อมน้อยกระท่อมน้อยปลายนา เดือนนี้เดือนมีนา นาครับมีนะฮะ มีครับนาแต่ไม่ใช่นาเรา เดือนนี้ใครก็ร่ำรวยนะครับเพราะมีนานะครับ กระท่อมน้อยนะปลายนานะครับกระท่อมน้อย มีหมาเฝ้าบ้าน มันแห้งแล้งนะครับมันแห้งแล้งแต่ว่ายังดีว่า ดอกนะครับสวน ลำไย มะม่วงนะฮะนี่นาข้างบ้าน ข้างบ้านสวนผมเองครับ เสียงตำคกมาเลย ไม่รู้จะได้ เขียวขจีสวยงาม เมื่อไหร่นะน่าจะหน้าฝน โอ้โหนี่ไม้มีเยอะแยะเลยเดี๋ยวต้อง แบ่งไปใช้บ้างละ เราจะเริ่มงดใช้แก๊สกันบ้างนะครับผมต้องมาใช้แบบนี้บ้างนะฮะโอ้กลิ่นเนื้อย่างกำลังมาเลย ต้องใช้ ไม้ใช้ถ่านบ้างประหยัดดี นะครับหมาก็เฝ้าเหมือนเดิมอีกละ เมื่อกี้ยังออกไปเดินเล่นอยู่เลย